สวัสดี
ยอมรับว่า นี่รัฐรัฐยอมรับว่าเลขลอตเตอรี่มันปีน
อ่าสวัสดีอ่า
จ้า
เลขมันเลยเขาเจ้าเลยถูกเพราะว่ามันซื้อบ่ได้เก้าสามสามเก้ามันอัน
พ่อดาบ เซียนระยองครับผมเนาะ ครับผม
เนี่ยเขาเจ้าได้กลับหัวมันมาซื้อว่านี่
อ่าเพราะว่าถือถือว่านั่นที่ดอกพ่อเพราะว่ามันเลขตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าเพิ่นกลับหัวเอา
นั่นล่ะบัดเขาเจ้ามารู้ว่า ที่ตอนทำพิธีนั่นกันมัน มันหยุมมันมันหยุมไปลอตเตอรี่มันปีนน่ะนะ
อ่า
โอ้
รถรถ
ที่ว่ากุมารมาจับหันบ่พ่อ
ลอตเตอรี่อ่าพลิกพี่น้อง
เออนั่นแหละ เออมันต้องมีอะไรหนึ่งพ่อก็ป้องทุกคลิปตัวว่าแม่นบอกเขาเจ้าจับมันไม่
ครับผมครับผมเพิ่นเพิ่นจับพลิกเลย
มันพลิกกับมันพลิกนี่มัน แล้วก็ มันดังโพด เขาเลยบ่ขายเลยตัวนี้บาดนี้ก็
อ่า อื
เขาเจ้าเลยกลับหัวซื้อว่านี่
ม ครับผม
หลายเลยอยู่ในอันอยู่ในอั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 นไล่นี่
โอ้ค่ะ
โอ้ อยู่ในกลุ่มเพิ่น
ก็ขอบคุณขอบคุณที่ ร่วมทำบุญ
อ่า
วันนี้เขาจะเจ้าโอนเงินมาให้ทำบุญก็ขอบคุณที่ได้เอาไป ทำพิธีอ่า ร่างทรงคือเขาพี่น้อง
โอ้เอา
อืมแต่ว่ามาแล้วซองละแสนมาแต่เมื่อคืนนี่
โอ้
โอ้ห่วยมาแล้วตัวนี้
ง่ายกดติดตามให้เลยพี่น้องกดติดตามให้ทำพิธีก่อนจังสิ
อ่า
อ
ปล่อยให้
โอ้แจ้งข่าว
ืม
แจ้งข่าวให้
คือมาแล้วเนาะพ่อเนาะมาแต่เมื่อคืนเลยบ่
มาแต่เมื่อคืนครับ
โอ
อ้ืม
มันดังมันมันดังเขาเลยบ่ให้ออก
อืม
ครับ
ตามที่จริงมันสิออกกันล่ะ
อ่ะ
อ่าถ้ามันออกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ผู้ละอยู่ทางในมันสิเดือดร้อนก็เลย เบิ่งคือกันเด้พ่อก็เบิ่งกันเด้
โอ้
ลักษณะนี้เท่าเลย แต่เขาเขาออกมาก็บ่น่าเกลียดดอก
อ่ะ
หวยซองละแสนนี่มันมาทุกจังหวัดเด้อสิบอกเพียงแต่เขาบ่เปิดเผยซื่อ
โอ้มาทุกจังหวัด
ต้อง
อืม มา
แต่เขาเขาบ่เปิดเผยคือพ่อเด้
ครับผม
พ่อนี่ ปล่อยออกไปแล้ว ไปถือก็ดีใจนำเด้อเนาะ
อืม อืม
มาคู่เดียวคือเก่านี่ที่พ่อติ ซองละแสนเฮา
มาซ้ำเก่านะบ่ได้ไปไสมาไสหรอกมาซ้ำเก่ามัน
อืม
อืม
เพียงแต่ว่าเฮาพุ่นสิเอาจริงคือทำพิธีพุ่น
โอ
มันจังเขาจัง้เขาจังสิฮู้ ว่ามันเป็นของแท้หรือของปลอมนะ
ต้อง
อืม
ต้องให้กุมารมันมาพลิกมาปีนมาหงายมึงก่อน
งวดนี้ก็สิเฮ็ดคือเก่าเนาะพ่อเนาะก็คือจะเอาหมอธรรมเพิ่นมาคือเก่า
แม่น แม่นลูกแม่น
แม่ อ่าจะเอาหมอธรรมมาทำพิธีเหมือนเดิม อ่า เดี๋ยวเพิ่นมาย้ำให้
โทรไปบอกเพิ่นนั่นล่ะโทรไปบอกหมอหมอหมออ่านพบอ่าโทรไปบอกโทรไปบอกพ่อจำแล้วพ่อจำว่า บาดนี้พ่อพ่อพ่อจำเพิ่นสิหามือมือมือดีเพิ่น เพิ่นยังสิมาทำพิธีให้
ครับผม
แต่เฮาไปนัดเพิ่นบ่ได้นะเพิ่น เขาเจ้าสิสิสินัดเฮาเองเขาเจ้าสิมาเองเลย
อืม
หมายถึงว่ามื้อที่เพิ่นสิเลือกพี่น้องเพิ่นเพิ่นไปเพิ่นสิเลือกมื้อใด
อ่า อ่า
ทำพิธีมื้อใด
แต่เว้าแล้วก็ขังอยู่ได้เว้าแล้ว
ฮะ
ว่าแล้วขังเติบอยู่ได้เว้าแล้วก็เลย
ครับผม
กุมารทองปีนนี่ติพ่อ
เออมันมันมี
เนาะ
หนึ่ง หนึ่งกุมารทอง ปีนลอตเตอรี่เออแต่ว่าเฮา
อ่า
พอมัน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  คือบอกง่ายๆมันมันเลขมันเลข เก้าสามมันบ่ล่ะเลขเก้าสาม
ครับ
ครับคันพี่น้องอ่า เอฟ ซี ของ มหาเฮงเขาเจ้าก็ เนี่ยเขาเจ้าเสียนเลขเนาะเขาเจ้า เฮ็ดจังไดก็ถูก
ครับ
นี่
อ่า
เพราะว่ามันซื้อบ่ได้เก้าสามสามเก้าซื้อบ่ได้เขาเจ้าเลยกลับกลับซื้อตัวนี้ว่าต่อไป
อ่า โอ
เล้ขเลขตัวนี้มันบ่อันเด้เลขหกสามนี่
อ่า โอ้สลับพริก
ได้หลายเด้อเขาเจ้าได้หลายเติบเด้อ
เขาเจ้าพริกนี่นะพี่น้อง อ่า
ครับ
พ่อเพิ่นก็ว่าอ่ากุมารทองมางวดนี่พลิกลอตเตอรี่เลย อ่า
แม่นแล้วก็บาดนี้ บาดนี้อะซุ่มเขาเจ้าตีความฝันพ่อบาดพ่อเขาเจ้าก็ได้คือกันตัวนี้ก็ได้
ความฝันบ่พ่อ
อ่าความฝันว่าเอากุมารทองจูงช้างมาไม่พอขานจูงช้าง จูงช้างไม่พอขายเขาเจ้าตีกุมารก็เป็นผู้ชายมาล่ะเขาเจ้าตีสองมันบ่ล่ะ
อ๋อ โอ้เด็กใหม่ที่
สร้างสร้างกับตัวนึงเขาเจ้าตีน่ะ
อ่า
เขาเจ้าก็ถือหลายคือกันทุกที่โทรมาบอกแต่ว่าพ่อ
โอ้
สร้างเป็นศูนย์แล้วเนาะเอาสร้างเป็นเก้าเนาะ
อ่า
ที่พ่อตีสร้างเป็นเก้าขายก็ศูนย์ศูนย์แต่เขา
อืม
อ่า
เจ้าเขาเจ้าบ่ตีคือคือคุณพ่อตีเด้เขาเจ้า ว่ากุมารเป็นผู้ชาย
ครับ
น้ำ น้ำสอง
โอ
สร้างตัว้นึงเขาเจ้าตีนั่นน่ะ
โอ้ ทั้งบนทั้งล่างเลยตัวแต่ข้าว่าสั่น
หลายคือกัน หลายคือกัน แต่ถือว่าฝันคิวหรอกแต่ว่าไอ้ผู้ฝันน่ะตีตีบ่เป็นซื่อๆ
อ่าเฮาเฮาตีว่าเป็นแต่ว่าซุ่มเขาเจ้าเสี้ยนตีเขาเจ้าฟังความฝันน่ะเขาเจ้าตีออกเลย
เอาเขาเจ้าตีออกตัวเนาะเขาเจ้า ทุกอันมาโทรมาบอกเขาเจ้าก็ โอนเงินมาให้ทำบุญนั่นคือกันเนาะ
อืม ครับผม
ว่า บอกว่า ขอบคุณเด้อครับสิ
อืม
ตีหวยเป็นที่ที่หลังบาดนี้ บาดนี้คันคันมันฝันบาดนี้สิให้เขาเจ้าตีเอาบาดนี้
อ่า อ่า
ว่าจะงาบจะเงยนอน เพิ่งรับเพิ่งตื่นสิเหลือคือมา คือกุมารทอง จุงสร้างตัวไงเนาะมาให้ขายเนาะ
โอ้
ถือว่าเขาเจ้าตีถือคักถึงเนี่ยตี ตียังไงว่าตีถือคักถึงเนี่ยแต่
อ่า
กุมารทองผู้ชายน้ำสอง
ครับ
สร้างตัวหนึ่ง
อืม
ไปตียังไงไปตีสองหนึ่งยังไงเนาะ
อ่า
ต้องต้องเลยยังไง
<laughs> โอ้สั่นแล้วคันเพิ่นฟังคักๆเขาเจ้าก็สิจับใจความได้
โอ้ มันมันมัน ขึ้นกับเป้าแล้วมันขึ้นกับดวงเนี่ย
ครับ
ดวงเขาเจ้าถือกันมันบ่ได้คิดยังกวงไก่เลย
อืมเพราะว่า เก้าสามดังมันซื้อบ่ได้เขาเจ้าก็สิไปหาตัวใหม่แล้วแม่นบ่
มันซื้อเขาเจ้าซื้อได้แล้วเจ้ามือเจ้ามือขืนขืนเงินมา
อ่า ครับ
เจ้ามือขืน
อืม
เปิดเปิดที่แรกเจ้ามือรับบาทนี้ก็ บาทนี้เขาเขาขืนเงินมาเขาเขาเขาเจ้าก็อัดอัดตัวนี้แหละ
อืม
อัดหกสามสามหก
อ่า
ซุ่มเขาเจ้าร่วมทำบุญมาเขาเขาเจ้าพิมพ์มาให้อ่านเบิ่ง
ครับ
ก็ดีก็ดีใจน้ำ
ดีใจนำ
ครับดีใจน้ำครับก็
อืม
ให้ติดกดติดตามช่องมหาเฮงช่องอ่า
ครับ อืม
เจี๊ยบหนึ่งหกห้าค่ะพ่อ
เก็บหนึ่งหกห้าเลยพี่น้องการจะได้ของดีมาแล้ว
อ่า
ค่ะ
หวยซองแสนมาแล้วแต่ว่าเพียงแต่ว่า
มาแล้วตัวนี้
มาแล้วครับซองละแสนมาแล้วตั้งแต่เมื่อคืนนี้
มาแต่เมื่อคืนเลยนอนบ่หลับมาซั่นวะ
อ่า โอ้
กดติดตามไว้
หางเดียวเม็ดเดียวหางเดียวเหมือนเดิมนะพ่อเนาะ
แม่น
ปาดโธ
อ๋อ ฟังคักๆพี่น้อง
อ่า ไม่ใช่สองหางเนาะ
อืม
แม่น
เอางวดนี้หางเดียวพี่น้อง เนาะถือว่าแม่นยำมากๆเนาะเพียงแต่เป็นตัวกลับพี่น้อง
ค่ะ
ได้มาแล้วรอติดตามเพราะว่า พ่อจะทำพิธีอีกเช่นเคยว่าสั้น
ก็บางบางงานมันมันก็มาสองหางก็เป็นหยังบัดบัดบัดทำพิธี อันกุมารบ่จับให้ครูอันไอ้ไอ้
อ่ะ
เก้าสามตี
เก้าห้าเก้าบ่จับได้ไปคุณได้
อ่าเพิ่นมาจับเก้า
โอ
จับ
สาม
้
อ่าเพิ่นมาจับเก้าสามเมียนค่ะ
แมน
ก็ถือว่าแม่นอยู่เด้ล่ะ
อ่ามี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 
น่ะ
มีสองคู่มีเก้าสามกับเก้าห้าแต่เพิ่นจับเก้าสามเนาะพ่อเนาะ
อ่า
อืมก็ถือว่าแม่นเลย
มาสองคู่ก็จริงแต่ว่ากุมารเพิ่นมาจับให้เก้าสามเพิ่นเน้นให้ตัวนั้นพี่น้อง
ค่ะ
อืม
อ่า
อ่าแต่ว่าแนวทางวันที่หนึ่งสิงหานี่เนาะพ่อมาหางเดียวบ่
โอ้
มาหางเดียวบาดนี้
เอา
เอา
เอารอติดตามน้ำกัน
รอติดตาม เด้อพี่น้องเด้อ อ่าแอดมินก็โอ้ยปวกจอแล้วพ่อเสาก็ได้
<laughs>
<laughs>
โอ้ถุงปุ๋ยข้างเธอเลยแม่นบ่
ถุงปุ๋ยข้างเอาไว้ใส่ขวดนี่บ่
ซักตากแข็งไว้กับบ่ได้ใส่แล้วทุกปุ๋ยบาทนี่
เห็นเห็นหวยเห็นหวยออกถือรางวัลที่ห้ายิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่แล้ว
เออ
มาแล้วอะ
โอ้
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นได้ยังเห็นยังล่ะ
อืม
อ่ามันออกยังสาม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 หนึ่งบ่ที่แรก
สามสามหนึ่งค่ะสามตัวหน้า
ครับผม
เออสามสามหนึ่งแล้วก็ต่อมาก็ก็มามาศูนย์หนึ่งหนึ่งบ่ว่า
อ่า อืม
เลขมันก็สิเข้าแล้วตัวนี่ผมคิดเด้อ
ครับผม
เนี่ยเลขจังได๋ก็มันบ่หนีสามนั่นแหละว่าบ่แล้วก็เลย
โอ้
เอออันนี้อันนี้วิ่งวิ่งวิ่งสามไว้วิ่งสามบนไว้
โอ้ ครับผม
วิ่งบ่หลายพี่น้องวิ่งสี่ล้าน
โอ้วิ่งสี่ล้านพี่น้อง
ได้ก็ได้บ่หลายพี่น้องเลยจะได้สิบสองล้าน
โอ้
แต่ก็นี่แต่ก็ขาดทุนเด้อพี่น้องเด้อผมยอมรับบอกตรงๆว่าขาดทุน
โอ้ขาดสิบสองล้านนี่ขาดทุนมันบ่พอ
ขาดทุนอยู่เพราะมันตอกปอกแปลกๆมันหลายเนี่ย
อ่าอ่าส่วนต่างเนาะ
ส่วนต่าง
อ่า
แต่ก็ห้อยกันคันนั้นถือรางวัลที่สองรางวัลที่สองที่สามที่สี่นั่น
อ่า
บ่ขาดทุนเลยพี่น้องลอตเตอรี่ถือกันรางวัลที่ห้าตั้งร้อยสองใบพุ่นเนาะ
อืม
คันแม่นถือรางวัลที่ที่สองที่สามที่สี่ที่
ที่เก่าเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยล้นทุกปุ๋ยพุ่นน่ะ
อ่าเป็นร้อยก็ใบพี่น้องเนาะ
อืม
ว่าเฮ็ดจังไดวะโทร
ถ้าถูกรางวัลที่สองนี่โอ้ยคักหลาย
บ่บ่ออกบ่ออกก็โทรบอกโลดเนาะ
อ่าอ่า
เอาถือ
หลักฐานก็อยู่ในคลิปหมาเองน่ะอันเพิ่นอัดไว้
เอาพี่ อืม
อ่า
อืม
อ่า
คักมันแนงมา
<laughs> เอาให้ได้แต่ได้กันกระซิบกระซาบมาเด้อพ่อเด้อ
ครับครับผม
สิได้ไปแก้มือตัวงวดนี่
เออได้ถุงปุ๋ยยังว่างอยู่เด้
ผมปุ๋ยว่าง
เออ
ตาแข็งเบิดนั่นอยู่
อย่าเพิ่งเอาลงมา
กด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 ติดตามไปเรื่อยๆ
อ่ากดติดตามรอไว้เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะตามความคืบหน้าให้เรื่อยๆ
เออ เออ
เอฟ ซี
เออนั่นแหละ
อ่า
นะคะ
คันคันบ่ออกจากปากมันบ่แม่นของแท้เลยพี่น้อง
เอาฟังชัดๆเพิ่นสิ
อื ม
บอกตรงๆเด้อคัน
ปล่อย ค่ะ
ระวังไว้
ผู้ใดไปลงซ่องอื่นไปไปลงก็
อืม
คันบ่ยินเสียงปากนี่ก็บ่แม่นของแท้คันทำท่าเอาโทรศัพท์ยิงยากนั่นของปลอมนะพี่น้อง
อ่า โอ้
อืม
บอกเลยบ่ปล่อยให้พลาดนะท่านหน้าที่ท้องนี่
อืม อืม อ่า
ค่ะ
บอกตรงๆ
แจ้งข่าวไว้
<laughs>
เอฟ ซี
แจ้งข่าวไปเลย
เออ ครับผม
ค่ะ
เอาสวัสดีครับผม
เอา
ค่ะขอบคุณค่ะพ่อ
ขอบคุณพ่อดับ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญระยองอะไรครับผมเนาะอ่าได้มาแล้วพี่น้องเนาะเลขซองละแสนแต่ว่ายังไม่เปิดเผย
ค่ะ อืม
กดติดตามทีมงานมหาเฮงไว้
หางเพิ่นเพิ่นว่าหางเดียว
หางเดียวงวดนี้
เพิ่นว่าหางเดียวอันนี้ตามที่พ่อเพิ่นเว้าเด้อ
หางเดียวก็จริงแต่ว่าต้องทำพิธีเหมือนเดิม
ทำพิธีกุมารเพิ่นจะจับตัวใดทายมัน
เพิ่นจะเอาสามตัวฝากพ่อแม่พี่น้องคือเก่า
ค่ะ
เนาะอ่าสำหรับงวดนี้ได้เพียงเด้องวดที่จะถึงนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้กับทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะก็คืออ่ามีหยัง
ค่ะ
คุณพ่อเพิ่นโทรด่วน
ค่ะ
จวดจัดแจ้งก่อนใคร
สายตรงค่ะ
เนาะพี่น้องเนาะ
อ่า
บรรยากาศต่างๆกดติดตามกดรอไว้ทีมงานมหาเฮงครับผม เนาะ สำหรับตัวเลขจะพลาดครับผมลงคลิปใดเฝ้ากดติดตามไปกดเบิ่งมันจะได้ห้ามกัน เนาะเม็ดเดียวงวดนี้ซองละแสน เนาะ จะเป็นตัวไหน อย่าพลาดครับ เนาะขอให้มีโชคมีหมานน้ำกันครับสำหรับคลิปนี้พ่อดาบเซียนระยอง เนาะแจ้งข่าวรายงานครับผมสวัสดีครับ